อ้าปากเจ้าเด็กน้อย ฉันจะถอนฟันแก
เอาล่ะสวัสดีนะครับเด็กน้อยที่ฟันผุทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันกลายเป็นหมอฟัน เกมมิ่งผมรู้นะครับว่าฝันร้ายของคนหลายๆคนเนี่ยก็คือหมอฟันเว้ยถ้าเกิดเราดูในหนังนะครับหรือว่าเราจำอะไรมาจากในการ์ตูนเนี่ยหมอฟันก็ผมเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากๆเหมือนเวลาคุณไปหาคุณหมอฟันนะครับแล้วเขาทำหน้าแบบนี้ใส่คุณแล้วก็พูดกับคุณว่า
Hello.
อ้าปากออกมาเดี๋ยวนี้เจ้าเด็กน้อยมันไม่เจ็บหรอกใช้เวลาแค่แป๊บเดียว <laughs> และผลลัพธ์ที่ออกมาคือคุณทำหน้าตาแบบนี้เวลาเจอหมอฟันในชีวิตจริงนะครับเดี๋ยวขอเล่าอะไรที่เปลี่ยนชีวิตผมนิดนึงนะครับผมเป็นคนที่ไม่เคยกลัวหมอฟันเว้ยเพราะว่าตอนเด็กนั้นผมไปหาหมอฟันบ่อยไม่ว่าจะเป็นอุดฟันเอ่ยขุดหินปูนเอ่ยผมทำหลายอย่างอะแต่พอเดือนเมษาที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะครับผมเริ่มเปลี่ยนความคิดแล้วเว้ยคือผมก็ผมไปหาหมอฟันที่จะไปอุดฟันใช่ไหมแต่เขาใช้เวลานานมากๆอุดฟันใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงลองจินตนาการตามนะครับคุณต้องอ้าปากค้างไว้หนึ่งชั่วโมงกรามกูโคตรเมื่อยและสิ่งที่แย่ที่สุดคือน้ำลายแล้วก็เสลดเจ้ากรรมนายเวรที่แม่งติดคอกูเว้ยคือเรากลืนเองไม่ได้เพราะว่าเราอ้าปากค้างไว้แบบอ้า แล้วพอไอ้เสลดนั้นมันติดคอน้ำลายมันติดคอใช่ไหมเราก็จะสำลักแบบ แล้วเราก็ต้องยกมือแบบคุณหมอครับผมไม่ไหวแล้วเนี่ยกูเป็นแบบนั้นประมาณ สี่ห้ารอบกูคิดว่าคุณน่าจะยกบ่อยจนคุณหมอเขารำคาญคุณหมอเขาก็เลยแบบ
มึงจะยกทำไมนักหนาวะกูจะอุดฟันให้มึงตายซะ
ส่วนตัวเรานอนนิ่งๆบนเตียง แล้วสภาพหลังจากที่ผมอุดฟันเสร็จนะครับหน้าผมซีดเป็นไก่ต้มเลยเหมือนคนจะเป็นลมเว้ยหมดแรงไม่มีแรงเวียนหัวแบบแทบจะเดินไม่ได้อะผมไม่เคยเป็นลมมาก่อนในชีวิตนี้นะครับและนั่น <laughs> เป็นฟีลลิ่งที่ทำให้ผมนั้นรู้สึกเหมือนกูจะเป็นลมแบบจริงๆอ่ะเป็นอะไรที่แย่มากๆคือความรู้สึกแบบนี้กูไม่เคยเป็นมาก่อนถ้าเกิดคุณไม่อยากไปหาหมอฟันบ่อยๆแบบผมแล้วเราก็เรามาเล่นเกมนี้ Teeth Runner แปลเป็นไทยฟัน Runner พี่ <laughs> แปลตรงตัวไปเกมเกมนี้นะครับจะให้เรานั้นแปรงฟันกับผมคนที่ฟันเหลืองอ๋อยแบบนี้นะครับให้กลายเป็นคนที่มีสุขภาพดีเว้ยเราจะได้ไม่ต้องไปหาหมอฟันบ่อยๆจากปกติที่ผมนั้นเป็นคนที่ไม่เคยกลัวหมอฟันนะครับตอนนี้กูเริ่มคิดหนักละเวลากูอยากจะไปหาหมอฟันเพราะนั่นมันทรมานมากเอาละนี่เป็นวิธีการแปรงฟันที่ What the heck is that? Oh my god guys ดูนี่ ผู้คนฟันเหลืองนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องไปแปรงฟันให้กับเขาเว้ย เพราะว่าเขานั้นฟันเหลืองอ๋อยเลยทีเดียว เอ้ย เดี๋ยวมีการซื้อปิด ad ด้วยนี่หว่า ปิด ad ในราคา หนึ่งร้อยสิบ บาทอย่างนั้นเหรอ เรียบร้อย เพียงเท่านี้เราจะไม่มีโฆษณามากวนใจเรานะครับ แต่แลกกับ หนึ่งร้อยสิบ บาทเลยนะเว้ย เอาล่ะวิธีการเล่นให้เรากด Tab เพื่อเป็นการสตาร์ท ว้าวอันนี้เป็นอะไรวะ ยาสีฟันเหรอ ว้าว ฟันสะอาดหมดแล้วดู จากฟันเหลืองอ๋อยกลายเป็นฟันสะอาดแล้วเนี่ยไอ้ขี้ โอ้โห ซอมบี้กินขี้ โอ้โห What is that นี่มันเกมอะไรเนี่ย ผมเล่นแบบงงๆ กด Tab รัวๆ Tab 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 Max ว้าว ฟันสีสายรุ้งอย่างนั้นเหรอ เกมนี้มันแลดูแปลกๆว่ะ แม่งแลดูแบบหยักแยงแปลกๆ <laughs> นี่คืออะไรอ่ะ เราสามารถเปลี่ยนแปลงสีฟันใหม่เราได้ใช่ไหม ปลดล็อก new item <laughs> อันนี้มันที่ทาสีบ้านหรือเปล่า มึงเอามาใช้เป็นไม้แปรงฟันแทนเนี่ยนะ น่าสนใจดีคุณผู้ชม เอาละได้เวลา แปรงฟันย่าย่าแปรงฟันให้กับซอมบี้ด้วยเนี่ยนะคุณผู้ชม เอาแปรงขี้ด้วย อืม ซอมบี้ต้องกินขี้ fantastic ดูได้ตะกี้ เหมือนผมลืมหยิบอะไรสักอย่างหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมึงกดลงไปดิวะ เดี๋ยวแปรงสีฟันหมด ไม่ใช่แปรงสีฟัน เดี๋ยวยาสีฟันหมดอะไรคุณผู้ชมนี่ <laughs> แปรงขี้แบบคนด้วย นี่กูเล่นอะไรของกูวะทำไมเกมมันแปลกๆอ่ะ ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย ให้เราทำความสะอาดฟันเหรอ โอเค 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 คูณสี่คูณสองคูณสามอ๋อ มันทำความสะอาดได้แค่สามซี่ เกมอาจจะแลดูงงๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ผมถือว่าโสโครกใช้ได้เลยผมชอบมาก <laughs> ชอบมากเลยเกมนี้โสโครกใช้ได้เลย เอาละยาสีฟันรสขี้เรียบร้อย อร่อยเลย มึงก็แดกขี้ไปด้วย <laughs> มันมีตัวแลบลิ้นด้วยอ่ะ นี่มันมีตัวแลบลิ้นด้วยคุณผู้ชม กินขี้ไปซะ นี่เรากินขี้ กินขี้ไป โอ้โหขี้เต็มปาก เนี่ย หลังจากที่แบบถูกับขี้เสร็จปุ๊บแล้วมาถูกับยาสีฟัน ฟันมึงจะสะอาดไหมเนี่ย Excellent guys เอาละจัดไป Cannon Power คูณสี่ก็ทับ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 ยิง ว้าว โบนัสเพียบเลยจังหวะนี้ <laughs> มันมันดูขยะแขยงอ่ะ นี่กูเล่นเกมอะไรวะเนี่ย โอ้บอย นี่กูได้อะไรวะเนี่ย หัวซอมบี้ new item อย่างนั้นเหรอ มันคืออะไร อย่าบอกว่ามันเป็นไอคนที่มันนอนนะคุณผู้ชม <laughs> กรงเล็บแมว โอเค ดูกูจะเอากรงเล็บแมวนี้ก็ได้ ไม่เป็นไรเนี่ยกรงเล็บแมว แปรงฟันโดยใช้กรงเล็บแมวอ่ะ เรียบร้อยนี่กินขี้ไปเรียบร้อยเลยจังหวะนี้ กดหลบแป๊บนึงนะ กินขี้กินขี้เอ้หลบ นี่คุณผู้ชมครับ คนเม็กซิกันนี่ไง เขาชอบกินเผ็ดอ่ะคุณผู้ชม สุดยอดมากเลย เอาละอันต่อไปเป็นปืนใหญ่นะครับ ผมได้ปืนใหญ่มาใหม่เว้ย เห็นไหมเปลี่ยน skin ละโคตรเทพยิงออกมาดูเว้วฟันแบบ rainbow ทำไมกูไม่เคยได้แบบคูณสองอะไรอย่างเงี้ยเลย สูงสุดก็แบบคูณ หนึ่งจุดเก้า เอาละคนเม็กซิกันต้องกินพริก นี่ อุ้ย ลืมไปลิ้นมันต้องกระโดด ซอมบี้ต้องกินขี้ ใช่แล้ว นี่ขี้ผสมพริก อร่อยเลยจังหวะนี้อ่ะกดหลบนะใจเย็นนะ นี่กินพริกกินพริก อืมอืมเอ้ยกดหลบหลบหลบเอ้ยหลบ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 เอ้ยหลบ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 โอ้โห เริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วนี่ซอมบี้ต้องกินขี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ epic stop stop ชนไปสองรอบเลยเหรอ คนเม็กซิกันต้องกินขี้ด้วยเหมือนกัน กูจะอ้วก เกมนี้ สุดยอดเลย ผมไม่รู้เนี่ยว่าเกมนี้นั้นจะทำให้คุณรักษาฟันของคุณยังไงในเมื่อเจ้าพวกนี้ยังกินพี่ยังกินพี่เพียงยังกินพริกกับกินขี้อยู่เลยนะ โอเคคุณผู้ชม ผมเนี่ยไปเจอเกมเกมหนึ่งที่คิดว่าเกมเกมนี้นั้น น่าจะช่วยคุณรักษาฟันของคุณได้ เออไม่ใช่เกมตะกี้นะครับ เกมเกมนี้มีชื่อว่า Smile Rush นี่เป็นไงเกมนี้เราได้รับบทบาทเป็นราชาฟันนะครับ เป็นฟันกราม เป็นฟันคุด เป็นฟันอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องไปเก็บฟันเหรอ วู guys ดูนี่ เกมรักษาฟันเนี่ย นี่เจ๋งว่ะ รักษาฟันนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอู้ไม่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 ฟันเมง แล้วไอ้ฟันนี่คืออะไรอ่ะ เราต้องแบบต่อเติมคุณผู้ชมต่อเติมฟันนะครับ ไอ้นั่นมันเป็นลูกอมเว้ย ห้ามโดนเด็ดขาดนะคุณผู้ชมครับ ได้เวลาทำความสะอาดฟัน รักษารากฟัน สุดยอดมากว้าวเฮ้ย epic ว่ะเกมนี้ ถ้าเราอัปเกรดฟัน วู้เราจะได้ฟันมาเพิ่มด้วย alright guys เพิ่มฟัน เพิ่มฟัน ไม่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 ฟันแมง stop dude ฟันแมง โอ้ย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 โอเค รักษาฟันก่อน รักษาฟัน สุดยอดมาก ไม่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 แปรงฟัน แปรงฟัน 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 แล้วต่อไปก็เข้าไปรักษาฟัน อ่า this is epic guys สุดยอดมาก <laughs> เกมแม่งสยอง ทำไมมันต้องมีคนแบบรออ้าปากค้างอ้า คนพวกนี้เขาฟันหลออ่ะคุณผู้ชม แล้วหน้าที่ของเรานะครับก็คือการที่เรานั้นเป็นฟันเนี่ยผมเราเข้าไปสู่ในปากของคนพวกนี้นะครับ แล้วคนพวกนี้ก็จะไปกินของหวาน แล้วสุดท้ายพวกเราก็เน่าตายอยู่ดี เพราะว่าไอ้พวกนี้แม่งไม่ดูแลฟันนะครับ ต้องเพิ่มเงินแล้ว ใช่แล้วเพิ่มเงินเข้าไปในกระเป๋าตังค์ของหมอฟันนะคุณผู้ชมครับ stack ฟัน stack ฟันอ่าอึบหลบโอ้โห ฟันเน่า อ่า เรียบร้อย ผมไม่รู้นะครับว่าไอ้ฟันตะกี้คืออะไร เฮ้ยแล้วทำไมฟันของกูตะกี้มันร่วงวะ มันโดนที่ตัดอะเนี่ยเนี่ยนี่มันเป็นที่ตัดฟันอะ no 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 ดูดิฟันร่วงหมดเลย เอาคืนมาเดี๋ยวนี้ ฟันฉันเป็นแมง เอาละได้เวลาแปรงฟันแปรงฟันแปรงฟัน ขอโทษนะใครคนไหนที่ได้ฟันแมงไปฉันต้องขอโทษจริงๆ <laughs> เฮ้ยเกมดีเฮ้ยเกมไม่ดีอีกแล้วเนี่ย เกมนี้ไม่มีซื้อปิดโฆษณาด้วยทำไงดีแย่แล้ว no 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 มันตัดฟันทิ้งอีกแล้วเก็บคืนแล้ว เอาละใส่ฟันตรงนี้คืน อ่าได้เวลาทำความสะอาดฟันตรงนี้อืม นี่เคลือบฟันเหรอคุณผู้ชมทำไมฟันเป็นสีแบบนั้น no ฟันโดนตัดไปอีกแล้วเอาคืนมาเอาคืนมา dude ฟันแมง มันฟันแมง no มันโดนตัดทิ้งหมดเลย no stop dude ด่านนี้ทำไมยากจังเลยโอ้โหฟันแมงมีเยอะมากขอโทษด้วยเด็กๆเรียบร้อยใครคนไหนที่ได้ฟันแมงไปลิฟต์นะครับฟันของคุณใช้ได้แค่หนึ่งปีแล้วมึงจะต้องไปถอนทิ้ง <laughs> เกมดีเหรอเราเกมดี no ฟันฉัน no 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 เนี่ยเนี่ยเวลาเราเดินชนไปแบบมึงถอยไปเลยนะมึงถอยกูไม่ให้มึงไปแฮ่นิ้วแฮ่ พี่มึง สุดท้ายเก็บฟันใหม่ทั้งหมด อ่านี่ฟันก็จะผุแล้วมึงเอาไปหมดเลยอะ โอ้โห ฟันแม่งไม่ครบด้วยต้องเข้าไปตรงนี้อีก โอ้โห ด่านนี้นรกชัดๆนรกชัดๆไม่ เคลือบฟันดีกว่า อย่าได้โปรดจะทำแบบนี้ อะไรแปรงฟัน no ห้ามเข้าปากกูจะเคลือบฟัน ผมจะไม่เสี่ยงใดๆทั้งสิ้น ทำความสะอาดทำความสะอาดทำความสะอาด yes โอ้ ได้แค่ สามจุดห้า เองอะ เอาล่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับสองเกมนี้นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเกมที่สองน่าจะเป็นเกมที่ดูแลฟันเราได้มากกว่ามั้ง เพราะว่าเกมแรกคือมันดูแลฟันได้แค่ตอนแปรงฟันนะครับแต่ตอนที่มันแปรงแบบยาสีฟันเป็นขี้ยาสีฟันเป็นพริกเป็นขนมปังนั้นอันนั้นเริ่มไม่ใช่แล้วแต่นี่เป็นวิธีการดูแลฟันที่ถูกต้อง <laughs> ถ้าเกิดคุณไม่อยากไปหาหมอฟันควรเล่นเกมนี้ล้อเล่นคุณควรที่จะทำความสะอาดฟันของคุณแปรงฟันทุกวันวันละสองครั้งตอนตื่นเช้าแล้วก็ก่อนนอนนี่น่าจะเป็นวิธีการดูแลฟันที่ดีที่สุดต่างหากเป็นไงโอ้โหความรู้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แม่เจ้า